น้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมปืนยูฟ่ามาเลเซียครับ
วันนี้ชกพิกา
ร้อยสิบเก้าครับ
มาสอบเกินไป
จุดสองครับ
นะซ้อมอยู่ที่
ยูฟ่ามาเลเซียครับ
กี่วันครับทั้งหมด
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับสองอาทิตย์ครับ
รวมรวมแล้วรวมรวมแล้วลดมากี่โล
ก็มาสี่โลครับ
ลดมาสี่โลนะครับ วันนี้ต้องเจอกับ
กับเอ่ออภิชัยครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับน่ากลัว
ยังไม่รู้อะ
ไม่กลัว
เดี๋ยวรอดู
ครับ
นะครับ ล่าสุดเราแพ้ใครมา
ยอดศึกครับ
มันไปเกิดอะไรขึ้นไปปลาย
หมดแหก
หมดแรงแล้ววันนี้จะหมดไหมเนี่ย
มีวัดครับ
แน่นอนนะเปลี่ยนชื่อเพื่อไฟนี้เลย
ครับ ครับ
เกิดได้นะ
ครับ
นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้าครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยบัวครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ทั้งหมดแล้ว
ก็หกสิบเจ็ดสิบครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องเอ่อแฟนคลับปืนความเสียเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำการชัยชนะกลับไปได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับน้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมอภิชัยอ่อนลำครับ ชื่อต่อยมวยอภิชัย
ครับผม
ส.สมนึกครับผม
อ่า วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าครับ
เมื่อกี้มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ก็ลงอกครับ
ก็เอาสบายสบายๆนะเออ
ครับผม
น้ำหนักนี้คุมมาเยอะไหม
ก็ประมาณสามโลครับ
สามโลเคยคุมน้ำหนักมาก่อนไหม
ครับผม ก็เคยครับ
เคยนะ ช่วงหลังชกที่ไหนบ้างครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ชกครับ
ไม่ได้ชกเลย
ก็ ชกอยู่นี่ตอนก็หลายเดือนครับ
หลายเดือนแล้ว
ครับผม
คือปีนี้ยังไม่ได้ชกเลยใช่ไหม
ก็ชกชกแล้วครับ
เอาได้ชกที่ไหนอะ
ก็ชกอยู่อยู่ที่นี่ครับครับ
ชกที่นี่นะเจอใครจำได้ไหม
เจอกับพี่ชัยครับ
เจอกับพี่ชัยเป็นไงวันนั้น
ครับ ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นชกเท่าไหร่ได้ชั่งไหม
ก็ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยิบสองวันนี้ต่ำมานิดนึงกดมาร้อยสิบเก้า
ครับผม ครับ ครับ
ขาดนิดหน่อยไหม
ก็ขาดสองขีดครับ
ขาดสองขีดนะครับวันนี้ต้องเจอกับใครอะ
ครับ กับปืนครับ
กับปืนเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเจอเลย ได้ดูเทปเขามาไหม
ครับ ก็มีบ้างครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีเข่าครับ
อ่าแล้วเราจะแก้ไงดีวันนี้เจอมวยเข่าสูงๆแบบนี้
ครับผม ก็ต้องดูเอาครับ
ต้องดูเอานะเล่าชกซ้อมที่ไหนครับ
ครับผม เอ่อค่ายสอสำนึกครับ
ตอนนี้มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมบ้าง
ก็อภิวัตครับ
อืม
แล้วก็ราชันครับ
อ่าก็เก๋าๆทั้งคู่เลยพี่เขาช่วยเราเราบ้างเนี่ย
ครับผม ครับ ก็ช่วยฝึกศอกครับ
อ่า
มีหมัดเสริมครับผม
โอเค ก็ทรงคล้ายๆเขาเลยแม่วันนี้
ครับผม
<laughs> อ้าวเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยร้อย
อ่ะประมาณกี่กิโล
เอ้ยประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดกิโลเลยเนาะเราเป็นมวยอะไรครับ
ครับผม ครับ เป็นฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟท์ทั้งหมดเลย
ก็รวมๆทั้งหมดก็ประมาณราวสามสิบครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ฝากกำลังใจจากทางบ้านครับผมวันนี้
อืม
ออกช่องเราจะทำเต็มที่ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
ครั้งแรกเลยไหมออกทีวีโอเคขอบคุณครับ
ครับครับผม ครับ